แล้วถ้าเกิดว่าหยิบมาแล้วลงไม่ได้ทำไง
วางแผนวางแผน
พี่กิจเสมอเท่ากับพี่กิจเนี่ยอย่างนั้นน่ะ
วางแผนวางแผน
แผ่นดินถ้าต่อเนื่องมันมีค่านะ
ใครวางแผ่นดินได้ต่อเนื่องแล้วจำนวนแผ่นดินเยอะสุด ก็จะได้บวกอีก3คะแนน
มีรางวัลโบนัส สูงสุดได้3คะแนน
บาดเครียดละบาดเครียดละ หาพื้นที่หลับ ได้ไปสวนหนึ่ง เดี๋ยวมา หมุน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 
คนที่เล่นนี่สมัครลงแข่งหรือเปล่า
ไม่ได้แข่ง
เอาไม่ได้แข่ง
มีชื่อแข่งไหม ไม่ได้แข่งไม่ได้บาสแข่งบาสซ้อมไป
นี่แผ่นดินเยอะเนี่ยได้คะแนนเยอะเนี่ย
ตอบไปแล้วตอบไปแล้วเมื่อเช้าเป็นนี่เลยประจวบคีรีขันธ์
ทุกคนมีสนหมดเลยอ่ะ
ไม่ต้องห่วงพี่
เดี๋ยวได้ใช้เดี๋ยวได้ใช้ มันจะมีอันนี้อยู่ที่อันนี้เขา จะมีสัญลักษณ์
ต่อดีๆนะอย่าเอาภูเขาไปต่อแม่น้ำนะ
ที่เราเลือก เลือกแผ่นดินเลย
เนาะเปิด
เลือกแผ่นดินเลย
ตัวให้
คนคนคน
มาแล้ว
อุ้ย
ให้กิฟอีกแล้วส่งให้กิฟอีกแล้วเนี่ยกิฟมา
เออเนี่ย
พี่หารู้ไหม
ก็ได้เหมือนเดิม
พี่หารู้ไหม
ก็ได้เหมือนเดิม
จะเอาแผ่นดิน
ก็ได้
ไงว่าแล้ว
ก็ได้เหมือนเดิม
ถ้ากิฟไม่เอาอ่ะคือกิฟโคตรพลาดบอกเลย
เออ เพราะว่าแผ่นดินยิ่งใหญ่ยิ่งได้คะแนน ต้องบานแล้วล่ะ อันนี้ให้บานเลยใช่ไหม
เมื่อกี้อะไรนะคิดอยู่ลืมแล้ว
อ้าว
โดนแย่งไปก่อนโดนเพื่อนแย่งไป
เพื่อนกันมาก
ภูเขาน้ำแข็ง มีส่วนปะ อ้าววางลูก
ชอบดูจั่ว น่าเสียดาย
คน อุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอ้นี่เล็งไว้เลย
เล็งไว้อยู่แล้วเล็งไว้อยู่แล้ว
ไม่คิดเลยเล็งไว้แล้ว
เล่นกันแล้วเมื่อเช้าค่ะรู้อยู่แล้วว่าต้องหยิบอะไร
เห็นเงียบเงียบ
คนเอง
วาง
เปิดได้เลย
จั่วเลย
ไม่เอาอะไร
มิมเริ่มรู้แล้วมิมบอกแล้วมิมเริ่มรู้แล้ว
ชงนานชงนาน ตอบเครียดละตอบเครียดละ
มันไม่มีตัว
เฮ้ยมันมีนี่มันมีที่แผ่นดินใหญ่ๆ
ไม่มีที่อยาก
ใช่แผ่นดินใหญ่แต่ว่าสัตว์มันตัวที่อยากได้
เอาเหยียบ
ไม่
ไม่ให้ไม่เอา
ลงมา
อย่าลืมนะว่าตัวเองมีสนนะถ้าตัวเองเห็นอันไหนที่มันเฉียงได้ตัวเองเปลี่ยนได้นะ แต่ต้องแลกสน
แต่หนูชอบการวางแผนที่ตอบมาก
นี่
ใหญ่
ได้แค่ตูบแล้วกิบก็อย่างนี้ตลอดเลยทำไมของกิบได้แต่
กิฟ เธอ
เธอดูก่อน
นี่มีดูก่อนด้วย
โอ้โห
เปิดให้คลิปตลอด
เออเปิดให้กิฟตลอดเลย
ทำไมเป็นคนแบบนี้นะ อยากรู้เหมือนกันกิบได้แผ่นดินใหญ่มา3 รอบแล้ว
เฮ้ยกิฟไม่เลือก
ทำไมพี่ตอบชอบชงอ่ะ
กิฟไม่เลือกเลย
คลิปแบบดูคลิปมากี่รอบแล้วต้องถามมัน
เฮ้ย
ถามมันนะมันดูคลิปมากี่รอบแล้ว
เฮ้ย ไอ้บาสก็ได้นะ บาส
พักหมีอยู่เป็นคู่นะลูก
ไปได้ตัวดีวะ
หมีอยู่เป็นคู่นะน้อง
เฮ้ ยแผ่นดินใหญ่วะ
ได้หมีแล้วได้คู่แล้วได้คู่แล้ว
ไอหมีอยู่เป็นคู่นะ
จั่วจั่ว
ตอบ
เฮ้ยใจเย็นใจเย็นใจเย็น มิมรออยู่แล้วมิมรออยู่แล้ว เฮ้ยมิมดีอะ บาสชงให้ตลอดวะ
เริ่มเปิดให้แล้ว
ไม่เปิดแล้วนะ
เริ่มจะกักแล้วเหรอ
เริ่มเปิดให้กันสักที มันแค้นอะไร รอบที่แล้วก็คนสุดท้ายรอบนี้ก็คนสุดท้าย
อ่ะขอแรกอะไรจ๊ะ ไขว้กันได้
แม่กันยอก
แล้วอะไรไง
แล้วจับใหม่
จับใหม่
อ่าโอเค
จับใหม่มาได้เหมือนเดิมมาเลยนะ
เอาแต่บอกไป
หนูไง
เอาเมื่อกี้ทำไมหนูไม่เฉียงอ่ะ
เอาไหม
เฉียงก็ได้
เออเฉียงก็ได้นะ
ก็เราแลกไปแล้ว
ไม่ทันแล้วแลกแล้วหมดแล้ว
จับมาแล้ว แลกอีกก็ได้
เอ้ย
ไม่ได้
เอาลอยนี้ออกให้
อีกรอบ เอาตัวไหนมา
ขอจับใหม่ค่ะ
อ่าโอเค จนกว่าจะพอใจ
ได้จิ้งจอกเหมือนเดิม หมดตัวแล้วงาน
ไปสดมา ได้ตัวจริง
เสียไปฟรีๆสอง
เออเสียฟรีเลย
ในนี้ไม่มีจิ้งจอก
อย่างนี้ทำยังไง ถามอีกแล้ว
ถามอีกแล้ว
<laughs> ไม่มีอะไรจะแลกด้วย ถามอีกแล้ว
อันนี้ก็ไม่เคยเห็นเนอะที่แบบว่าไม่มีช่องให้วาง
เออ ตัว standby อย่างนี้เรียกว่าจบเลยไหม
ไม่ไม่มีช่องให้วางก็ไม่ต้องวาง
แล้วไอ้ตัวนี้ทำไง
ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรก็ไม่ได้
อ๋อ
เราไม่ได้ประโยชน์อะไร
ก็มา
อ๋อก็เก็บไว้
เอามาเอาคืนมาไอ้จอกมาดู
อ่าก็จบไป ไปต่อ
จนกว่ามันจะมีที่
ต้องจั่วป่ะวะ
จั่วดิจั่ว
ชงให้เขาด้วยนะ
แล้วถ้าเกิดมันมีใบใหม่มาเป็นไอ้จอกมาวางได้ไหม
ที่มึงหยิบได้แต่
เราไปของเราแล้ว
ไม่จริงๆเมื่อกี้เนี่ยลูกสนเนี่ยสามารถล้างไพ่ได้เลยนะ
ล้างหมดแล้วหยิบใหม่
ล้างขอสุ่มใหม่เลย
ขอตั้งใหม่
ไม่ใช่สุ่มแค่ตัวเดียว
ขอตั้งใหม่เลย ขอตั้งใหม่
ไม่มีวิธีบอก
อะไรนะ
ไปต่อไม่ได้
ลองไปอ่านดูดิ
ไม่มีเอาแค่ไปอ่านเลย
ไม่อารมณ์แบบว่า
เยอะมาก
ไปเอาไปอ่านให้
หลักสูตรเลข
ลองไปอ่านดูลองไปอ่าน
หลักสูตรเลข
ตอบนะ
หลักสูตรเลขคำนวณล้างไพ่
เมื่อเช้าเหมือนกัน
ได้ สนได้สนงานโอเค ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว
บ่ายโมงแล้วแน่เลยจริงด้วย
เอาบ่ายโมงที่ตื่น
เดี๋ยวหัวหน้าไลน์มาเรียก
มันไม่ได้เป็นเพราะรอบเราเว้ย ทำไมอ่ะ เมื่อเช้าอ่ะจั่วกันแหละได้แค่เหยี่ยวกับจิ้งจอก
ไอ้ปลาไม่มา
มันไม่มีสัตว์อื่นเลย
ไอ้ปลาไม่มา
มันเป็นอย่างเงี้ย
ปลามา
ขยับขยับ
ขยับ
ล้วงลึกๆหน่อย
มันโดดเข้ามันโดด
ปลามันน่าจะอยู่ใต้ท้องถุงเนี่ย
มันโดดเข้ามือ
เมื่อเช้าก็อย่างเงี้ย
เออ เอ้ยนี่มาดีไหม
เขาเริ่มเสียแล้ว
เอ้ยทักทัก
ไม่น่าทักนะ
โอ้โห
อ๋อมันใช้สนแรก
ใช้ส่วนแรกหยิบข้ามข้าม
อ๋อสนทำอะไรได้บ้าง
หยิบข้ามแล้วก็ล้างไพ่
ล้างไพ่ได้
แล้วก็ทำร้ายคนอื่น
ไม่มีไม่มีไม่มีอะไรคนอื่น
อ่ะแล้วแค่ที่เราเล่นกันมาก่อนอ่ะ
มันไม่มี
อ่า
อันนี้ไม่มีแบบไป
ไม่มีจะไป
อ๋อไม่มี
ทำให้คนอื่นติดลบไม่มี
ไม่มีล้างไพ่นี่คือล้างยังไง
อ่ะจบ
แล้ว
สุด
นี่จบแล้ว
เหลือแค่สามอันเนี้ยค่ะ
ถ้าเหลือสามจบแล้วแสดงว่าอ่ะพี่แอนนับคะแนน
ก็หมดแล้วนะ
แอนนับคะแนน
คนแรกด้วยอ่ะ
อ่ะนับคะแนน
เออมันจะจบที่
แอนนับอีกที
เอา
เอาอีกที
ผลคะแนนเดี๋ยวเราจะส่งให้อีก2 วัน
หมีไม่ได้ค่ะ
ไม่
ไม่ได้
หมีไม่ได้มันไม่มีคู่ค่ะ
ความจริงอีกตาหนึ่งได้นะเพราะว่าอันนี้
เดี๋ยวก็อยู่ติดกัน
อะไรนะ
คนนี้ว่าคนแรกอยู่แล้วไงแล้วเปิดไปเมื่อกี้คนแรกแล้วจุดจบอีกสามคนที่เหลือคือ
ได้ปลา
ไม่พอมันเหลือกองมันเหลือไม่เหลือสี่อัน
ไม่มันต้องเหลือ
อันนี้คือจบใช่เหลือสามอันคือจบ
ได้ปลาสามตัว
มันเหลือสามมันจบ
เพราะว่าเขาเปิดไปแล้วไง และอีกสามคนที่เหลือ มันยังไม่ได้เปิดรอบ
แสดงว่า
ต้องอีกรอบ
หรือว่าต้องให้คนเล่นให้จบ
ก็เปิดครบสี่อันก็ได้อ่ะเปิด
ไม่งั้นเดี๋ยวมันได้เปรียบเสียเปรียบ
เพราะมันถึงจะจบที่
ไม่ค่ะแสดงว่าเกมอ่ะมันต้องจบตั้งแต่บาสคือตรงเนี้ย มันต้องอยู่
ใช่
ใช่
ถึงสี่
เออ
ใช่ต้องจบเมื่อกี้
ต้องจบตั้งแต่บาสแล้ว
เกมมันต้องจบตั้งแต่บาทเพราะว่าถ้าตรงเนี้ยเหลือสามอ่ะคือจบ
เอามาคืน เอาไอ้ตัวมาคืน
เอาปลาคืน
ไอ้ตัวเมื่อกี้มาคืน
อ่า
เอา
เอาต้นสน
อ่าส่วนคืน
เอาลูกสนไอ้มิ้นไป
เอาลูกสนคืนไปด้วย
เออจะได้แข่งเออจบอ่ะ
อ่ะเกมมันต้องจบแค่นี้อ่ะ
กรรมการใจดีใครทวงได้
เอาไอ้มิ้นก่อน
อ๋อ ใช้ลูกสน damage ไม่ได้อย่างนี้ก็ไม่มันเลย
คิดคะแนนไอ้มิ้นก่อน ไอ้มิ้นกี่ตัวไอ้มิ้น
หนึ่งคู่ค่ะสี่คะแนน
หนึ่ง หนึ่งคู่สี่คะแนนแล้วก็เหยี่ยว
นกมีสองค่ะ
สองคะแนนเอาคะแนน
ห้าคะแนนค่ะ
นกไปสองนกไง
ห้ามากวางค่ะมีไหมมีเลี้ยง
กวางไม่มีค่ะ
ปลาสองตัวได้กี่คะแนน
สองตัวได้ห้าคะแนน
ปลาสอง
ห้าคะแนนจิ้งจอก
ค่ะ จิ้งจอก
อ่ะนับตัวเองสองตัว
หนึ่งสองสาม
นับตัวเองก่อนดินับตัวเองสอง
ตัวเองสองค่ะแล้วก็สัตว์ชนิดอื่นสามค่ะ
บวก สามอ่ะ ไอ้มิ้นจบต่อไปต๊อก
พี่ตอบนะคะหมีไม่มีค่ะ
เอาไม่ได้แผ่นดินเหรอไม่ได้แผ่นดินเหรอ
ไปทีละอันค่ะไปทีละอัน
อ๋อไปทีละเรื่องทีละเรื่อง
ทีละอย่างทีละอย่าง
แล้วเดี๋ยวต้องเทียบเดี๋ยวไอ้ต๊อกหมีไม่มี
หมีไม่มีค่ะ
เหี่ยวสามตัว
หนึ่งสองสามค่ะ
สามตัวเท่าไหร่
แปดคะแนนค่ะ
ตัวแปด กวางมีไหมเลี้ยงไหมสองตัว
ไม่ติด
สองตัวไม่ติดกัน
ไม่เลี้ยงอด
<coughs> ต้องติดเหรอ
เป็นสองสองเป็นสี่ค่ะสี่คะแนน
อะไรวะ
ตัวเดียวก็มีคะแนน
ตัวเดียวมีคะแนนค่ะ
เป็นสี่นะ
ใช่ค่ะ
ปลาค่ะสองตัวเรียง
ห้าคะแนนค่ะ
จิ้งจอกมีสองตัวบวก มีบริวารไหม
หนึ่งสอง สองคะแนนค่ะอันนี้หนึ่งเป็นสามค่ะ
เป็นสามโอเคอีกลิฟ
ยิบยิบ
หมีมีไหมหมีตัวไม่มีคู่ไม่ได้
มีคู่
นกไม่ได้ค่ะวางติดกัน
นกติดกันไม่ได้
ติดกันอด
ปลาสามตัว
วาง
ปลา
วางไม่ได้
วาง
สามตัวเยอะ
กวางสองคะแนนค่ะ
วางได้สองคะแนนปลาสอง
แปดค่ะ
ฮะ
ปลาแปดคะแนนค่ะ
แปด
โอ้ปลาเยอะ
จิ้งจอกมีหนึ่งตัว
จิ้งจอกหนึ่งบวกกันค่ะแล้วก็หนึ่งสองสามค่ะ
บริวาร สาม
ไม่รวมนกเหรอ
นกไม่ได้
มามา
ไม่ได้มันติดกันไอ้บาสมี
นกไม่ได้ค่ะนกติดกันไม่ได้
ไม่แต่
ไม่หมายถึงว่ากวางจิ้งจอก
จิ้งจอกไม่นับนกเหรอ
หนูเลี้ยงฟาร์มหมา
นับไปแล้วไงพี่หนึ่งสองสาม
เลี้ยงฟาร์มหมาจิ้งจอก
ไม่นับตรงไหน
นับแล้วนับแล้ว
อ๋อ
พี่อย่าเถียงหนูค่ะ
นับแค่
ใจเย็น
นี่
นี่
นับแค่สายพันธุ์ไม่นับจำนวนตัวใช่ไหม
นี่คุยกับบริษัทบอร์ดเกมตลอดไม่ถาม
ถูกค่ะ มันถ้ามันเป็น เหมือนกันอย่างเงี้ยค่ะเราจะนับแค่มันนับแค่สายพันธุ์เดียว
ตัวเดียวตัวเดียว
ยกเว้นว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะคะมันจะมีอีกแบบหนึ่งคือถ้าจิ้งจอกติดกันอย่างนี้สองอัน
อ่ะสองตัว
อันเนี้ยมันจะถูกนับไปด้วย
ก็นับได้ อย่างละสอง
ถูกค่ะมันก็จะเป็นหนึ่งสองหนึ่งสองสามสี่อย่างนี้อ่ะ
ก็ถือว่าจิ้งจอกก็นับเป็นอีกหนึ่งสายพันธุ์
ได้หนึ่ง
ใช่ค่ะอีกหนึ่งสายพันธุ์
อ่ะหมี
อ้าวมี
เลี้ยงมายกฟาร์ม
หนึ่งคู่หนึ่งคู่สี่
กี่ตัว
อร่อยจิ้งจอก
คะแนนค่ะ
สี่คะแนนเหยี่ยวมีไหมสักตัวหนึ่ง
หนึ่งค่ะ
หนึ่งตัวกี่คะแนน
ได้สองคะแนนค่ะ
กวางค่ะเรียงไหม
กวางเรียงมีห้าคะแนนแล้วก็สองคะแนนค่ะ
ห้ากับสอง
ใช่ค่ะ
แล้วก็ปลา
ปลาไม่มีค่ะ
ปลาไม่เลี้ยง
ไม่เรียงปลา
จิ้งจอกจิ้งจอกสามตัว
จิ้งจอกหนึ่งสองสาม สามค่ะแล้วก็หนึ่งค่ะเป็นสี่
สามบวกหนึ่งนะโอเคอ่ะต่อไปลูกสน
ใช่ค่ะ อ๋อ แล้วก็ บวกอีกสามค่ะบวกตัวมันเอง
ลูกศรมามิ้มมีสี่
กี่ลูกไอ้มีลูกสน สี่
สนต๊อบมีสอง
ไอ้ต๊อบมี
กิฟหนึ่ง
กิฟ
กิฟมี
ค่ะ
หนึ่งบาส
หนึ่ง บาสสาม
อ่ะเก็บสัตว์แล้วเหลือแต่
เก็บ
เก็บ
แผ่นดิน
ขออนุญาตเก็บโทเค็นนะคะ
สัตว์เหลือแต่พื้นดินไว้
เก็บสัตว์แล้วเหลือแผ่นดินเราจะมานับกันทีละตัวแม่น้ำค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
ใครบ้านสุด
เดี๋ยวเริ่มที่มิ้นก่อนนะคะ
อันนี้มาแม่น้ำมีไหมแม่น้ำมีค่ะ
มีค่ะ หนึ่งสองสามสี่มิ้มสี่
มีสี่
พี่ต๊อบนะคะหนึ่งสองสาม
สาม
พี่ต๊อบได้สามค่ะถ้าเป็นอย่างเงี้ยค่ะมันไม่ได้ติดกันไม่นับนะคะ
เชื่อไม่นับ
คิดหนึ่งค่ะ
คิดหนึ่งอ่ะ บาส
หนึ่งหนึ่งสองสามค่ะสาม
บาสสาม
แสดงว่ามิ้มได้มากสุด
ไอ้มิ้นได้บวกสี่บวก
บวกสาม
บวกอีก 3
สาม
ค่ะมิ้มบวกสามแล้วก็
แต้ม
ไอ้สามคนบวกหนึ่ง
ไม่บวกแล้ว
ไม่บวก
ไม่บวกจบ
มันให้สำหรับคนที่แผ่นดินติดกันสูงสุดใช่ไหม
คนชนะสุด อ่ะป่า
ไม่ใช่ค่ะ แผ่นดินจะมีทั้งหมดสามกรณีค่ะถ้าอย่างเมื่อกี้ถ้าสมมติว่ามิ้มได้มากสุดใช่ไหมคะแล้วพี่ต๊อปได้สองอันนี้ได้หนึ่งอันนี้ได้สามอันนี้จะเป็นลำดับที่สองจะได้อีกหนึ่งคะแนน อ่า
ลำดับที่2จะได้อีก1
ใช่ค่ะจะได้หนึ่งคะแนน
แต่ลำดับ 1จะได้อีก3คะแนน
ใช่ค่ะแต่ในกรณีที่ถ้าสมมตินะคะ
แต่อันเนี้ย อันดับสองมีสองคน
มิ้มได้แผ่นดินสี่พี่ต๊อปได้สี่สูงสุดสี่เท่ากันอย่างเงี้ยค่ะไม่ค่ะทั้งสองคนจะได้บวกสองคะแนนแต่ว่าลำดับถัดมาจะไม่ได้คะแนน
อันดับถัดมาจะได้หนึ่งคะแนนไม่ใช่เหรอ
ไม่ได้ค่ะ
เมื่อเช้าได้อยู่
อ๋อก็คือแต้มแผ่น
ไม่ได้
ยังไงก็มี
ดินมันจะมีสี่แต้ม
มีสามแต้ม
ไม่รู้ว่าจะแบ่งยังไงแบ่งกันยังกับใครบ้างนะ
ต้องบวก 4 ก็คือ3กับ1หรือ2กับ2ใช่ไหม
โบนัสมีแค่สาม
ก็คือถ้า
โบนัสมีแค่สามคะแนนไม่มีสี่
เนี่ย ไม่มีสี่ค่ะก็คือถ้าได้มากสุดอะค่ะคือบวกแค่สาม อะ แต่ถ้า
สี่เนี่ย
มันมีมากสุดเท่ากันสองคนมันจะบวกแค่สองลำดับถัดไปจะไม่ได้คะแนน
ไม่ได้
แล้วสมมุติว่ามีมากคนหนึ่งแล้วอันดับ2มี2คน
หาแล้วนะ
บวก
ก็ได้บวกหนึ่งอันดับสองก็บวกหนึ่ง
อันดับสองมีสองคนนะ
ใช่ก็บวกคนละหนึ่ง
ก็ทั้งสองคนได้คนละหนึ่งเลยเหรอ
ใช่
ก็
ก็แสดงว่าแต้มก็จะมี 5
รวม เป็นห้าถูกไหมอืม
อ่า อันดับสองก็จะได้บวกคนละหนึ่ง
อ๋อแต่ว่ามีแค่นับมากไม่ได้นับจำนวนแผ่นดิน
นะ
นับที่นับจำนวนแผ่นดินก่อน
ไม่สมมติว่าถ้าเกิดแบบ น้ำติดกันหกอันเลยเงี้ยได้หกแต้มไหม
อืม ก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่
ได้หกมาบวกมาตั้งไว้ก่อนแต่จะดูว่าจะโบนัสได้เท่าไหร่
อะ หกแล้วก็บวกอีก
บวกว่าจะบวกอีกเมื่อไหร่ก็คือไปดูว่าได้โบนัส
อ๋อ ก็คือหกคะแนนแล้วก็โบนัสค่อยบวกไปอีกสาม
ใช่ ใช่
สลับ
แต่จะมาดูโบนัสอีกทีนึงแล้วต้องเอาตัวตั้งก่อน
โอเค
ไม่ได้
อ้าปากค่ะ
อ๋อแต่ก็ไอ้หนึ่งเนี่ยนี่ก็บวกโอ้โหบวกเลขกันเยอะนะ
เยอะ
เดี๋ยวก่อนเลยคิดคะแนนเลยพวกนี้กลับไปกินข้าวเป็นเดี๋ยว
ไป
ส่ง SMS ให้พรุ่งนี้
พี่ส่งเอไปบอก
ป่าต่อนะคะพี่ตุ้ม
อ่าต่อต่อ
ป่าค่ะป่า
หนึ่งสองสามมิ้มสามค่ะ
อันนี้สาม
พี่ต๊อกสามค่ะ
พี่ต๊อบสาม
หนึ่งสองสามสี่กิฟสี่ค่ะ
กิฟสี่ชนะเยอะเอ้ยไม่
บาสสามค่ะ
บาสสาม
กิฟได้คะแนนคนเดียว
กิฟได้สามคนเดียว ทุ่งหญ้า
ก็คนที่สองที่ได้3 3 3
มันเท่ากันหมด
ไม่ได้คนละหนึ่ง ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
มาได้กัน อาทุ่งหญ้า
ทุ่งหญ้าโซวาน่าหรือสีเขียว
เมื่อกี้ป่าไม่เหรอ
เออ
สีเขียวเข้ม
สีเขียวเป็นป่าทุ่งหญ้าทุ่งหญ้า
มันมีสีเขียวอ่อน
เมื่อกี้เรา
ทุ่งหญ้าเขียวอ่อน
นับเขียวเขียวเขียวแก่นะ
ทุ่งหญ้าเขียวอ่อนนะคะ
ทุ่งหญ้าเขียวอ่อน
ของมิ้มสองค่ะ
ยิ้มสอง ท็อป
ออฟสาม
สามค่ะ
สาม
กิฟสามค่ะ
สาม
บาสสองค่ะ
ไม่
มาสอง
หนูมีแค่เชือก
อย่างเงี้ยค่ะก็คือกิฟ
บวกสอง
บวกสองกับบวกสอง
กับพี่ต๊อบจะใช่ค่ะ
สองนึกไม่ได้ภูเขาค่ะภูเขา
เขาน้ำแข็งนะคะ
น้ำแข็ง
มิมสามค่ะ
สาม
พี่ต๊อบสามค่ะ
ท็อปสาม
กิฟสามค่ะ
สาม
บาสสามค่ะ
เท่ากันทำไง
คนละหนึ่ง
บวกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
โอเคเก่งมาก
เท่ากันบวกหนึ่ง
ใช่ค่ะ
หนองน้ำ
อ่ะ สวรรค์หน้าหรือเปล่าคะ
เอออะไรไม่รู้
สีเหลือง
เออ
มิ้มสามค่ะ
สาม
หนึ่งสองสามสี่ห้าพี่ต๊อบห้าค่ะ
ห้า
กิฟหนึ่งสองสามสี่กิฟสี่ค่ะ บาสสามค่ะ
สาม ให้บวก
พี่ต๊อบห้า
ต๊อบบวกสาม
ใช่ค่ะแล้วก็ลำดับถัดมากิฟบวกหนึ่งค่ะ
โอเคจบ
รวม
เดี๋ยวบวก อันนี้ได้เท่าไหร่
กิฟได้1,000แล้วเปล่า
สี่
4 5 3 8 3 9โอเค ไอ้ตอบชนะ
เห็นปะ พี่รู้ว่าหลักของเกมนี้คืออะไรรู้ป่ะ
อันที่สอง
แผ่นดิน
อันดับสองน้องมิ้มอีกแล้ว
มิ้ม
พัฒนา เฮ้ยไปลงชื่อแข่งได้เลยมิ้มแข่งไป
ใครที่โหลครับ
ใครเนี่ยคนสุดท้ายไอ้กิ๊ฟ
คนชนะ
จากเช้าถึงเช้า
เฮ้ยเช้านี่คนที่หนึ่งไอ้กิ๊ฟแก
เมื่อเช้ากิฟเรียงแผ่นดินได้ดีค่ะ
เช้า
95เลยเหรอโอ้ยเล่นถึง95เลยเหรอ
เขาชนะ
ก็ยังงงอยู่
เขาชนะ
อ๋อเราต้องวางแผนใช่ไหมเมื่อกี้
ต้องเรียนรู้พี่แล้วก็คิดคะแนน